มาดูเรื่องภายในประเทศกันบ้างกับการเดินทางครับยังไม่สิ้นสุดนะฮะวันที่ ห้า ของการควบคุมเข้มความปลอดภัยทางถนนในช่วงปีใหม่นี้แม้จังหวัดพิจิตรจะยังไม่มีผู้เสียชีวิตแต่เน้นย้ำให้ประชาชนขับขี่อย่างปลอดภัยครับ วันนี้ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับติดตามสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีรายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุนะครับในช่วงคุมเข้มข้นในวันที่ สอง มกราคม หนึ่ง ครั้งบนถนนสายหลักสาเหตุเกิดจากพฤติกรรมตัดหน้ากระชั้นชิดขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดทำให้มียอดอุบัติเหตุสะสม สอง ครั้งยังไม่มีผู้เสียชีวิตขณะที่แขวงทางหลวงพิจิตรรายงานสถานการณ์ภาพจราจรล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบนถนนทุกสายกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วส่วนบนถนนสายรองไม่มีรายงานการเกิดอุบัติเหตุขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับยังคงเน้นย้ำการรณรงค์ให้ประชาชนขับขี่อย่างปลอดภัยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดในทุกๆเทศกาลและต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับ
พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับด้านนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและวันหยุดนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะวิเคราะห์ข้อมูลการปฏิบัติงานใน เก้า อำเภอด้วยกันจากผลการกวดขันนะจับกุมผู้กระทำความผิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งมากสุดคือข้อหาไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะอยู่ที่จำนวน สี่สิบเอ็ด คนและมียอดการตักเตือนผ่านแอปขับดีซึ่งเป็นช่องทางของตำรวจที่ใช้เป็นการตักเตือนอยู่ที่จำนวน สามร้อยห้า คันโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับยังคงเน้นย้ำการตั้งด่านทั้งด่านหลักด่านชุมชนนะฮะจนถึงวันพรุ่งนี้แหละครับ